สวัสดีครับ วันนี้เราก็ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ laravel ตอนที่ 2 นะครับ เราจะมาพูดเรื่อง routing กัน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดเรื่อง routing เนี่ย เดี๋ยวเราขอเท้าความไปถึงวิดีโอก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ หลังจากที่เรา ดาวน์โหลด หรือว่าใช้ Composer เนี่ยดาวน์โหลดโปรเจกต์ laravel ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราลืม test กันว่ามันสามารถรันและทำงานได้ ตามปกติของมันหรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็คือเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดขึ้นมานะครับ ของผมก็คือโฟลเดอร์ blog นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โฟลเดอร์ blog แล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ ให้พิมพ์ command ว่า php artisan นะครับ แล้วก็ serve นะครับ เราก็จะเห็นคำว่า laravel development server start on localhost port 8000 นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาลอง รันดูนะครับ localhost port 8000 ก็จะโชว์ laravel 5 ขึ้นมานะครับ ก็ ชัดเจนอันนี้ก็คือการ laravel ที่เราโหลดลงมาเนี่ยสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของเราในวันนี้นะครับ ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง routing นะครับ ก็ ไฟล์ routing ของ laravel เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ app http นะครับ แล้วก็ route นะครับ ซึ่งหลายๆ คนถ้าเกิดยังไม่เคยเขียน framework มาก่อนนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าไฟล์ route คืออะไรนะครับ ไฟล์ route ก็เหมือนเราตั้งว่า path นี้ ให้ไปทำอะไรนะครับ อย่าง route ที่เขาเขียนนะครับ ก็คือไฟล์หน้า index นะครับ ให้ไปโหลด view ชื่อว่า welcome นะครับ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราไม่เคยมาตั้งไฟล์ route path อื่นเลย laravel ก็จะ error นะครับ คุณก็ไม่สามารถจะเข้าไปที่ไหนได้เลยนะครับ ก็จะได้ไฟล์เดียวก็คือไฟล์ index นะครับ หลังจากนี้เรามาสร้าง path ใหม่กันอย่างเช่น slash about นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ print ชื่อของเรากันนะครับ โอเค เราก็ สร้างนะครับแล้ว get เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ แล้ว get นะครับ about นะครับ แล้วก็ function นะครับ return ทรงกฎ สมมุตินะครับ เรามาลอง refresh กันอีกครั้ง เห็นไหมก็คือสามารถ print คำที่เราตามคำสั่งของเราได้นะครับ บอกว่าถ้าเกิดเข้ามาที่ about ให้ print ทรงกฎเห็นไหมครับ ไฟล์เราไม่ได้ยากนะครับ ไฟล์เราไม่ได้แต่ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งโอเค ต่อไปเรามาดูว่าไอ้เราที่เราเขียนไปเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ class route นะครับ แล้วก็ method คือ get ซึ่ง method ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ ก็จะมี get นะครับ มี post มี put มี patch นะครับ แล้วก็มี delete ที่ผมใช้อยู่หลักๆนะครับ ความหมายของแต่ละอันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน อย่างเช่น get ก็คือการดึงข้อมูลต่างๆมาโชว์นะครับ post ก็คือการเอาข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยไปเซฟใน database โดยส่วนใหญ่เราก็ใช้กับฟอร์มถูกไหมครับ post ตามชื่อ method ของฟอร์มนะครับ put ก็คือการเอาข้อมูลนั้นๆไปอัปเดตใน database put กับ patch นี่คือทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ delete ก็ตามชื่อนะครับ ก็จะไปลบข้อมูลใน database นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันในตอนข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใช้กัน แต่ว่าวันนี้เรามาใช้แค่ get กันก่อน โอเค อ่ะ เรามาดูนะครับ จากตัวอย่างที่เขาเขียนมานะครับ เขาจะมี return view welcome view welcome เนี่ย มันจะไปเรียกไฟล์ที่ไหนนะครับ เรามาดูกัน ไฟล์ view welcome นะครับ ก็จะอยู่ที่ resource นะครับ แล้วก็ views นะครับ เนี่ย แล้วก็ welcome.blade.php คือ laravel นะครับ ก็จะมี template blade ของเขานะครับ ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ .blade.php นะครับ โดยเขาวิธีการเรียกก็คือ view ไปเรียก view ชื่อว่า welcome มันก็จะวิ่งมาที่โฟลเดอร์ตามนี้นะครับ เรามาลองสร้าง view about กันนะครับ about.blade.php นะครับ เราบอกว่าเราจะพิมพ์คำว่า hello world ใน view นะครับวิธีการเรียกนะครับก็ view about เราไปลอง refresh ดูนะครับเราก็สามารถเรียก view ได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ขั้นตอนเราจะมาดูกันนะครับ เราจะมีคำสั่ง อยู่ อันหนึ่ง คือ php artisan route colon list คือคำสั่งเช็คว่า ทั้งโปรเจกต์ของเราเนี่ยมี path อะไรบ้างที่เราเซตไว้ในไฟล์ route นะครับ อย่างนี้เราก็จะเห็นว่ามีไฟล์ index นะครับ แล้วก็มี path about นะครับเขาก็จะเขียนสมมุติว่าเราไปสร้างเพิ่มอีกกี่อันก็จะมี list ยาวลงมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำ route เบื้องต้นนะครับ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวลองติดตาม ในตอนต่อๆไปนะครับ ในตอนต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ส่งค่า จากไฟล์ route เนี่ยครับ